ทำไมเวลาไถฟีดตอนดึกๆถึงชอบเห็นแต่ของแซ่บๆเห็นแล้วมันก็อยากกินเนาะอะวันนี้กลับมาเหนื่อยๆก็ถือโอกาสเติมวิตามินปลาร้านะคะทำตำแตงปีกไก่ทอดกินให้หายอยากซะเลยถ้าหากว่าคลิปนี้ขึ้นฟีดใครตอนดึกๆกันก็ต้องขอโทษเหมือนกันนะคะเมื่อกี้ยังเปิดตู้เย็นดูแล้วไม่มีมะเขือเทศเหลือเลยแต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะวินาทีนี้อะไรก็แซ่บหมดกินได้หมดแหละผักสลัดหลังบ้านที่คลิปก่อนทุกคนเห็นว่าแกงปลูกชิดกันเกินไปอะค่ะแกงแยกออกมาบ้างแล้วนะอาจจะแยกไม่ห่างมากพอหรือเปล่าเพราะว่าน้องเขาดูไม่โตขึ้นเลยแต่เดี๋ยวไม่นานหน้าร้อนก็จะหมดแล้วเนาะวันนี้ก็เลยจะเอามากินคู่กับตำแตงนะคะเพราะในบ้านไม่มีผักกินแกล้มเหลือแล้วอะส่วนมื้อเย็นของสามีเพราะว่าเขากินปลาร้าไม่ได้แก่งก็เลยจะให้กินปีกไก่ทอดกับหมี่กะทิที่เหลือจากวันก่อนนู้นแทนนะคะอยากเล่ามากว่าเมื่อเช้าอะเขาถามแกงว่าแกงจะทำอะไรเป็นมื้อเย็นแกงก็เลยบอกไปว่าน่าจะทำตำแตงปลาร้าเขาก็ถามแกงกลับมานะคะว่าเธอเธอเคยเอาชีสใส่ตำแตงปลาร้าไหมแกงฟังแล้วก็แบบว่าเออเรารู้ว่าเธอรักชีสนะแต่เธอจะใส่ชีสกับอาหารไทยทุกอย่างไม่ได้เขาก็ตอบกลับมาว่าแล้วเธอลองหรือยังนะคะแกงก็เลยกลับมานั่งคิดนะว่าชีสกับส้มตำเหรอถ้าเป็นอารมณ์ส้มตำทอดที่มันไม่มีปลาร้าก็น่าจะเข้ากับชีสอยู่นะคะแต่ส้มตำปลาร้าส่วนตัวจินตนาการรสชาติแล้วคิดว่ามันไม่ได้จริงๆค่ะยังไงใครมีประสบการณ์ทำส้มตำกินกับชีสก็มาแชร์กันได้นะ
ไม่มีมะเขือเทศก็อร่อยเนาะตอนนี้แม่ทำกับข้าวอยู่นะคะ เสียงมันเลยอาจจะดังนิดนึงนะ
I give this an eight.
อืม
The flavor is super good,
อืม
but it feels not intense.
แกงหมักไก่แค่ยี่สิบนาทีนะคะ มันก็เลยยังไม่เข้าเนื้อเท่าไหร่เนาะ
I'm sure overnight, the next day, it, this would be a ten.
อืม Super American. The Asian eat it all right, and this is what my husband left. Chicken wing, chicken wing. I seasoning. <laughs> It need more time, right, Mom?
Mm-mm.
You like it?
Oh, yeah.
Mm-hmm.
More time to marinate.
Yeah, I put it only twenty minutes.
Yeah, sometimes you need about an hour too.
อืม
It's good.
อืมทุกคนอื ม
What time is it? Almost five o'clock.
Let's go together.
Yeah.
อืม
That cucumber?
อืมอืมกินกับเส้น อืม
Okay,
ดีอ่ะ
I, Oh, I need help. I can't do it. No, no, because no, no, because.
ก็ให้ทุกคน
มีวันที่ดี Have a good day ค่ะ บ๊ายบาย